ใกล้จะสอบวิ่งแล้ว มีอุปสรรคอะไรบ้างคะในการวิ่ง
ตอนที่ผมซ้อมวิ่งนะครับ ก็จะมีอุปสรรคหลักๆเลยคือสภาพร่างกายของตัวเองนี่แหละ ที่มันไม่ค่อยได้ออกกำลังกายทำให้พอเรามาออกเนี่ย มันก็จะมีอาการปวดนะครับ ปวดขา ปวดเข่าปวดข้อ ปวดข้อเท้าอะไรแบบนี้ครับ ปวดไปทุกส่วนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นปัญหาเลยกับอีกปัญหาหนึ่งคือเรื่องของสถานที่ที่ใช้ในการฝึกซ้อมเนาะก็ไม่ค่อยมีที่ให้ซ้อมวิ่งเท่าไหร่นะครับสำหรับผม
ปวดเข่าจะแก้ปัญหายังไงคะ
สำหรับสภาพร่างกายนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีการแก้ไปตามอาการ เช่นถ้าเรามีการปวดแข้งปวดขาอย่างเงี้ยของผมใช้วิธีกินยา <laughs> นะครับ ไปปรึกษาเภสัชหายามากิน แล้วก็ใช้การนวด ใช้ยานวดต่างๆ เพื่อให้อาการปวดมันบรรเทานะครับ จากนั้นก็ มีการ warm up เนาะ warm up ก่อนที่เราจะวิ่งก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เพื่อให้กล้ามเนื้อมันยืดนะครับ ตอนที่เราวิ่งจริง ๆ มันจะได้บรรเทาอาการเจ็บปวดได้ครับ
แล้วไม่มีที่วิ่งทำไงอะคะ
ส่วนปัญหาเรื่องที่วิ่งเนี่ยแก้ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะว่าเคยไปลองวิ่งในยิมหรือในฟิตเนสนะครับ ที่มีลู่วิ่งให้เนี่ย มันก็ไม่ใช่อ่ะมันแบบไม่ได้ feel อะครับ ก็ต้องหาที่อื่นที่จะสามารถวิ่งได้ เช่นสวนสาธารณะ หรือเต็มที่เลยก็วิ่งในหมู่บ้านตัวเองเนี่ยครับ วิ่งวนรอบหมู่บ้านหมาก็เห่าครับ ก็ได้อารมณ์ไปอีกแบบ
โอเค อย่าลืม warm up นะคะ แล้วก็หาที่วิ่งเอาเอง <laughs> ตามนี้ทุกคน